อะไรนะ F ชุดไหม
F ชุด เออนาง F ชุดนาง F ชุด
เราไม่ต้องเหยียบด้วยนะห้ามเหยียบห้ามแตะนะ
เอ้ย
ห้ามเหยียบห้ามแตะ
ท้าทายมากท้าทายสุดๆเออท้าทายสุดๆไปสัมภาษณ์ดีกว่าแหม
ห้ามถุงน่อง โอเค
ช่วงนี้ดูสู้มือนะคะ เออมันยังไงเหรอคะ
ไม่สู้ไม่สู้
เออทำไมเหรอคะช่วงนี้มันยังไงเหรอคะมันมีคนสอนทำให้เราสู้มือคนมากขึ้นเหรอคะ
ฮะ ฮะ ไม่ปกติไม่สู้ใครอยู่แล
เอ้อ
วไม่เคยสู้ใครเลย
อ่ะขอถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ อุ๊ยค่ะ
TikTok หวานมากเหมือนกันนะคะช่วงนี้
ยังไงอะคะ
เออเพราะเห็นแบบไลฟ์ทีก็จะมีคนมาหยอดทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะไม่มี
เออ
อืม
จริงเหรอคะฉันเห็นตลอดเลยนะคะ
ค่ะยังอยากได้สิงโตอยู่ค่ะหรือว่าใครจะมาส่งยูนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่เห็นบอกเขาตลอดแล้วเขาให้ไหม
ไม่มีนะไม่มี
เออ
พี่ๆจะส่งให้ก็ได้
อ่ะ <laughs> ไปทางนี้
หรือพี่ๆจะใจดีส่งให้ก็ได้กวาดทุกกอง
เอ อ เพราะหลายคนบอกว่าโอ๊ยไลฟ์
ค่ะ
TikTok ของฐิสาคือแบบว่าหวานฉ่ำเพราะจะมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อกันนภัทรเข้าไปตลอดเอ่ยชื่อแล้วกัน
อืม อืมอุ้ยแต่ตอนนี้เขาหายไปแล้วนะเขาน่าจะกลัวห้องเราแล้ว เขาน่าจะกลัวแล้ว ตอนแรกๆก็เป็นมิตรกันอยู่หลังๆเริ่มเป็นมิจฉาชีพ
อ่า
หลังๆเริ่มเป็นมิจจี้ก็เลยแบบเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนๆที่เป็นญาติมิตรเนี่ยเริ่มหายไปทีละคน
เออ เออ
ไม่จริงๆก็อย่ากลัวค่ะกลับมาส่งกันได้ ค่ะ
เขาติดไง
เขาหรือเปล่า
เออ
อะไรนะคะ
ไปแอบดูเขาหรือเปล่าเขาเลยกลัว
ไม่นะไม่ค่ะ
เออเพราะบอกว่าบางทีก็เห็นแบบเออหยอดกันไปหยอดกันมาคนหนึ่งพิมพ์อีกคนหนึ่งตอบอะไรอย่างงี้ไง
อืม อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าอุ๊ย comeback แล้วแหละ
ไม่จริงๆเป็นคนอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วแฟนแฟนแฟนๆพิมพ์มาคอมเมนต์มาเราก็อ่าน
เออแฟนๆพิมพ์มา
ใช่แฟนคลับพิมพ์มาเราก็แบบว่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกับคนนี้ล่ะคะ
ก็ถ้าพิมพ์มาเราก็ตอบ อืม
เดี๋ยวไปช่วยโปรโมทไอ้นี่เขาด้วยช่วยโปรโมทคอนเสิร์ตเวลาเขามีงานก็แบบพูดออกไลฟ์
อะไรนะคะ หรอ ตอนไหน
ตอน
<laughs> ตอนไหนนะ ทำไมจำไม่ได้
ก็เห็นแบบว่าเอ้ยแบบเอ้ยวันนี้ไม่ทำไอ้นี้หรอเห็นไปคอนเสิร์ตนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอ
ค่ะ อืม อุ้ย
ฉันดูไลฟ์เธอฉันดูไลฟ์เธอ
นี่เข้ามาดูไลฟ์เหรอคะไม่คือจริงๆบางทีก็จะมีทั้งแบบว่าก็จะมีแฟนคลับเราที่อยู่ประจำแล้วก็โอเคค่ะก็ตั้งแต่หลังออกรายการเนาะก็อาจจะมีแฟนคลับแบบเขาด้วยที่แบบว่าเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการพูดคุยหรือบางทีก็มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยงานอ่ะเราก็ใครมีคุยอะไรมาเราก็อ่าน
เออฉันดูไลฟ์เธอ อ่า
ค่ะ
เมื่อไหร่จะใจอ่อนนะคะ
หืม
เมื่อไหร่จะใจอ่อนอะไร
ใจอ่อนคืออะไรอ่ะ
ไม่เพราะตอนนี้คือแบบว่าเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่จากคู่จิ้นอ่ะเป็นแบบเออคู่จริงสักที
ค่ะ อืมใจเย็นๆเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เออ
ค่ะ
อ๋อล่าสุดไปรายการด้วยกันมา
รอดูนะคะฝากรายการด้วยเลยละกันไหนๆก็ได้ถ่ายไปแล้ว
เออ
แต่ว่า on ตอนไหนไม่รู้
พี่เกลือชงเข้มเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เออ ไม่แน่ใจว่า
มีอะไรบอกคุณเกลือกิติไหมคะ
ค่ะ ค่ะพี่เกลือ หนูยังอยากออกรายการพี่เกลืออีกค่ะพี่เกลือ
อ้าว
แสดงว่าหลังจากออกรายการคู่กันไปก็คืองานคู่ติดต่อมาฉ่ำเลย
ค่ะ ก็ ยังไม่ได้มีอัปเดต
แต่เรารับงานคู่กัน
ก็จริงจริงๆอ่ะเราไม่ติดแต่ว่าโอเคมันไม่ได้ติดต่อแค่เราไงคะก็ต้องติดต่อทางฝั่งเขาด้วย
อย่างถ้าแบบว่าเออละครคู่เมื่อไหร่เพราะว่าพอเห็นว่าเอ้ยไปออกรายการด้วยกันแล้ว
ค่ะ
น่าจะมีละครคู่กันได้แล้ว
ยังไม่มีมานะคะยังไม่มีมาก็อยากแก้ข่าวด้วยเลยเหมือนกับว่ามีแฟนคลับมาถามว่าแบบ
อ่ะ
เอ๊ะมีละครแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ายังค่ะยังใจเย็นอยู่ไม่แน่ใจว่าข่าวอะไร
เออ อ่า
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่รู้
ก็คือมีอันก็คือเหตุการณ์นี้มีแฟนคลับมาถามเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าจะมีละครคู่
ก็เลย
on air อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไม่แน่ใจว่าละครอะไรสักอย่างแบบ
อ่า
แอบซุ่มถ่ายหรืออะไรสักอย่างก็เลยแบบว่าไม่ได้ซุ่มเลยเพราะเรายังไม่รู้เลย
อ่า เออ
ยังไม่มีคิวถ่ายอะไรเลยค่ะ
ข่าวปลอมเนาะแก้ข่าว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็คือถ้าติดต่อมาก็ได้
ก็ได้ก็ได้
เรียกจะเขินเขาไหมอะ
ไม่แหละไม่นะไม่นะ
ไม่นะคือฐิสาไม่ใช่ฐิสาไม่เขินค่ะอีกคนนึงค่ะ
ไม่นะ ไม่นะ ค่ะ ไม่แหละเพราะว่าทำงานก็น่าจะแบบ ก็จริงจังใช่
เออ อย่างตอนไปออกรายการเขาดูแลดีไหม เขาเป็นเจ้าถิ่นเขาเป็นเจ้าถิ่นหมายถึงว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะก็จริงๆพี่ๆทุกคนก็ช่วยช่วยกันสุดๆค่ะเพราะเราก็ถือว่าเป็นแบบ
เออ
น้องใหม่ในรายการด้วย
อืม แต่ เออเขาบอกเนี่ยแอบลุ้นกันแบบว่าเออ
ค่ะ อ๋อก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ
เชียร์
เชียร์แล้วก็ support ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยอะค่ะเพราะว่ามันก็ อย่างที่บอกไปมันก็นานมากจริงๆที่แบบว่าเออไม่ได้เจอกันแล้วพอกลับมาเจอกันแล้วยังมีแฟนๆที่แบบเออคอยติดตามทางเราทั้งคู่อยู่
อืม
ก็ขอบคุณ
แต่เวลาเขาถามว่าแบบเออแบบสถานะเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยมากๆอืม
ตอนนี้ยัง
เป็นเพื่อนกันเอาจริงๆคือเพิ่งกลับมาเจอกันเองนะ
อ่า
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่จะลุ้นได้ไหมเป็นเรื่องของอนาคต
เนาะบางทีมันก็ ไม่ตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้
แต่เราก็รู้จักเขามานานแล้วไงมันอาจจะ
ใช่ใช่แต่มันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยไงคะคือ ก็อาจจะโตขึ้นกันทั้งคู่ด้วยเนาะ
เขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
อืม อืมก็
อืม
โตขึ้นค่ะก็โตขึ้นก็แต่ก็ยังมีความเป็นเขาเหมือนเดิม
อืม
<laughs> เอ๊ยยังไง
โต
อย่าขำอย่าขำ
ชอบชอบเลย เออ ซึ่งในความเป็นเขาของที่เขาเป็นเรา
อือฮึ
โอเคไหมคะ
คืออะไรคะ
ก็บอกว่าเขาโตขึ้นแต่เขาก็ยังมีความเป็นเขาอยู่ซึ่งไอความเป็นเขาเราแบบ
อือ ฮึๆ
เออ เราโอเคไหมคะ
แบบข้อไหนอะเรื่องไหนเรื่องไหน ไม่ก็โอเคเขาก็โตขึ้นแหละประสบการณ์ชีวิตก็แบบเขาคงได้เจออะไรที่แบบว่าเออผ่านมาแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ส่วนตัวไม่ติดใช่ไหมคะถ้าแฟนคลับเชียร์ยังอยากเชียร์ต่อไปเรื่อย
อ๋อ ก็น่ารักน่ารักดีค่ะก็จริงๆก็อย่างที่บอกไปคือขอบคุณที่แบบเออยังมีคน support เราอยู่เพราะว่ามันก็นานมากจริงๆแล้วก็แบบ เออก็หลายๆคนก็ยังรู้สึกว่าแบบเออน่ารักแล้วก็ยังจำกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากมีคนอยากเห็น TikTok คู่อีกนะคะ หลังจากที่กิน
ค่ะ อ๋อ
จะมีเห็นอีกไหมคะ
ส่วนมากแฟนๆก็จะเชียร์ว่าอยากให้เขาขึ้นไลฟ์ด้วยแต่เขาไลฟ์เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้ไง
เนี่ย เนี่ย
เพราะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไงคะอืม
ลองชวนดูลองชวนดู
เอออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เวลาที่เขาเข้ามาแบบคอมเมนต์อะไรก็บอกเขาว่าเออมาจอยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีส่วนมากแฟนๆอะถามแต่ไม่รู้ว่ายังไง <chuckles> เพราะเขาก็จะหายไปเลย ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณ
นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตป่ะตรงกลางแป๊บ
ค่ะ ค่ะ